สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบคุณ FC สายบุญค่ะ ช่องไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนคร 0813804338 นะคะ ชอบสินค้าผ้าคามของช่องคุณแม่ ทักเบอร์นี้มาเลยจะเป็นไลน์ของคุณแม่นะคะ ทักไลน์เข้าไปจะเห็นไทยนิยมคามสวยแม่สวยใส่กระโปรงขาวๆยืนอยู่ นั่นคือคุณแม่จะได้รับท่านนะคะ ถ้าเป็นช่องอื่นเลขอื่นเบอร์อื่นไม่ใช่ค่ะ 0813804338 นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่เกิดความขยันขันแข็งนะคะ ลงคลิปคลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 แล้ว FC ท่านใดได้ดูคลิปคุณแม่แล้ว ชอบสินค้าที่คุณแม่ลงนะคะ ช่องไทยนิยมคามสวยก็โทรหาคุณแม่เลยค่ะ 081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครนะคะ 081 ค่ะ 3804338 คลิปแรกจะเป็นคลิปแม่สวยพาแซบนะคะ คุณแม่คั่วเห็ดใส่ไข่นะคะ แล้วก็กินนะคะ กินเสร็จปุ๊บคุณแม่ไปวัดนะคะ เอาบุญมาฝาก FC สายบุญค่ะ ไปวัดสอนประชารามนะคะ เป็นคลิปที่ 2 ที่คุณแม่ลงมานี้ คลิปที่ 3 คือคลิปเครื่องประดับนะคะ ท่านใดได้ไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูนะคะ เครื่องประดับสวยมากถูกมากงามมาก เป็นเซสซอรี่นะคะ ทั้งมีตุ้มหูมีพวงกุญแจ มีตุ้มหูมีพวงกุญแจ มีสร้อยคอ มีตุ้มหู มียางจุกผมโอ้โหเยอะแยะมากมายนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ คลิปที่ 4 เป็นคลิปกระเป๋ากระเป๋าเงิน กระเป๋าเป้หลัง กระเป๋าปุกปุย กระเป๋าที่คุณแม่โปรโมชั่นลดราคาในเดือนวันเกิดของคุณแม่ค่ะ คลิปนี้คลิปผ้าถุงดอนกอยนะคะ ผ้าถุงดอนกอยโอ้โหอยากให้ทราบเลยนะคะว่า ดีมาก นิ่มมาก นุ่มมาก ดีมาก ราคาหน้าร้านคุณแม่ขายอยู่ที่ 1,800 บาท วันนี้เดือนนี้นะคะ คุณแม่จะยกอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ท่านใด FF ได้เลยค่ะ คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะ แต่จะมีบางผืนที่ติดรหัสนะคะ AA6 ค่ะ AA6 เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ AA6 เป็นผ้าดอนกลอยค่ะ เป็นผ้าดอนกลอย ผืนละ1,800โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,000 เดียวนะคะ 1,000 เดียวก็คือ 1,000 บาทนะคะ ไม่ใช่ 1,000 เดียวคือ 1,100 นะไม่ใช่ 1,000 นะคะคือ 1,000 เท่านั้นเองนะคะ AA6 ค่ะ เป็นลายขอพระราชทานค่ะ สวยมากค่ะ AA6 นะคะ AA6 ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็น AA6 เหมือนกันค่ะ AA6 ถูกต้อง AA6 เหมือนกันค่ะ AA6 นะคะ ก็จะมีอยู่2ผืน AA6 สวยงามมาก เป็นผ้าดอนกลอยนะคะ ผ้าดอนกลอยค่ะ ทิ้งตัวหมักโคลนอย่างดีเลย ผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ FC ท่านใดนะคะ เห็นคุณแม่ลงไลฟ์ลงช่อง YouTube แล้วนะคะ กด F มาเลยค่ะ ช้าหมดอดได้ของดี AA6 อีกแล้วนะคะมี3ผืนแล้ว ต่อมาเป็น AA3 ค่ะสีจะอ่อนกว่า AA6 นิดหน่อยค่ะลายเดียวกันนะคะลายขอพระราชทานแต่สีจะอ่อนกว่า AA6 นิดนึงนะคะอันนี้เขาเรียกว่า AA3 ค่ะ AA3 ก็จะมีอยู่2ผืนค่ะ AA3 ก็จะมีอยู่2ผืนนะคะ AA3 ก็จะมีอยู่2ผืนค่ะ AA3 สวยงามมากเลยค่ะ แคปเลยนะคะแคปเลยนะคะคุณแม่อยู่ร้านพอดีเลยจะได้จัดของให้กับ FC ค่ะ ต่อมาค่ะเป็น AA3 มี3ผืนค่ะ AA3 มี3ผืน AA3 มี3ผืนต่อมา AA5 ค่ะ AA5 เป็นผ้า ดอนกลอยหมักคนอย่างดีเนื้อแน่นมากเลยนะคะ ราคา 1,800 บาทโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนค่ะ AA5 มีอยู่3ผืนค่ะ AA5 มีอยู่3ผืนนะคะ AA5 มีอยู่3ผืนค่ะต่อมาเป็น AA8 ค่ะ AA8 รู้สึกว่าจะมีอยู่2ผืนค่ะ AA8 นะคะ AA8 มีอยู่2ผืนค่ะ ลายขอพระราชทานผ้าดอนกลอยนะคะ ผ้าดอนกลอยหมักคนอย่างดีเลยนะคะ AA8 มี2ผืนนะคะ AA8 มี2ผืน AA2 ค่ะ AA2 ค่ะ AA2 นะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ AA7 ค่ะ AA7 ค่ะมีอยู่2ผืนตาลายแล้วนะคะ AA7 ค่ะมีอยู่2ผืนค่ะ AA7 พรีเมียมเลยเป็นผ้าดอนกลอยนะคะ มีอยู่2ผืนค่ะ AA7 นะคะมี2ผืนค่ะ AA7 มี2ผืนสวยสวยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นผ้าลายขอดอนกลอยเหมือนกัน แต่เป็นตัว S ตัวใหญ่กว่านะคะตัว S ตัวใหญ่กว่าสวยมากนะคะ ตัวเบอร์ S เบอร์ S เบอร์ใหญ่กว่านะคะสวยมากเลยนะคะแต่ตัวนี้คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสนะคะไม่ได้ติดรหัสแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลยนะคะ มีอยู่3ผืนค่ะ ตัว S ใหญ่นะคะ มี4ผืนค่ะ มี4ผืนเพิ่งทอมาใหม่ๆนะคะตัว S ใหญ่ค่ะตัว S ใหญ่นะคะมีอยู่4ผืนผืนละ 1,000 บาทเป็นผ้าดอนกลอย ใน AA2 เอ๊ะติด ขอปากกาหน่อยสิเนี่ย
ครับไม่จะทำอะไรผมเขียน
เดี๋ยวนะ AA2 นะคะผ้าดอนกลอย AA2 นะคะที่คุณแม่ยกอยู่นี้เป็นผ้าลายขอพระราชทานหมดเลย AA2 ค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ AA2 ค่ะ ไม่ได้ประกาศมาดู นิ่มมากนะคะ นิ่มมากสวยมาก AA11 ค่ะ AA11 นะคะ มีผืนเดียว แล้วก็ ตัวนี้เป็นสีบอลเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลายพระราชทานค่ะ สวยๆ ตัวนี้ไม่ได้ติดรหัสนะคะ เพราะว่ามีสองผืนเท่านั้นเองเป็นสีน้ำตาล เป็นผ้าดอนกอยนะคะ หมักโคนเรียบร้อย หมักนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มีสองผืนเท่านี้นะคะ มีสองผืนค่ะ ต่อไปเป็นผ้าดอนกลอยนะคะ AA21 นะคะ AA21 ค่ะ ลายพญานาคค่ะ สวยงามมาก AA21 ลายพญานาคค่ะ ผืนละ 1,000 บาทจ้า AA21 นะคะ ต่อมาเป็น AA19 ค่ะ AA19 นะคะเขาเรียกว่าหมีร้องนะคะหมีขั้นนะคะ AA19 เป็นผ้าดอนกลอยค่ะ AA19 นะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยค่ะ AA19 ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นผ้าดอนกอยค่ะ หน้าเกี้ยวล้อมเพชรนะคะ หน้าเกี้ยวล้อมเพชร ตอนนี้ไม่ได้ติดรหัสนะคะ ลายหน้าเกี้ยวล้อมเพชรค่ะ ติดอยู่ค่ะ AA20 ค่ะ ลายหน้าเกี้ยวล้อมเพชรนะคะ ลายหน้าเกี้ยวล้อมเพชร AA20 ค่ะ ลายหน้าเกี้ยวล้อมเพชรนะคะ AA20 ค่ะ ต่อมาเป็นผ้าดอนกลอยคามน้ำหนึ่งนะคะ ผ้าดอนกลอยคามน้ำหนึ่งค่ะ รหัส AA9 ค่ะ คามน้ำหนึ่งนะคะ AA9 ค่ะ AA9 ค่ะคามน้ำหนึ่งนะคะผืนละ 1,000 บาทค่ะ ผืนละ 1,000 บาทนะคะ คามน้ำหนึ่ง AA9 ค่ะ ต่อมาค่ะเป็น AA27 นะคะ นี่ที่คุณแม่ยกเป็นผ้าดอนกลอยทั้งหมดเลยนะคะ AA27 ค่ะ ราคา 1,800 บาท โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ต่อมาเป็น AA 22ค่ะ AA 22นะคะ AA 22ผ้าดอนกลอยจ้า AA 22ค่ะ ผ้าดอนกลอยค่ะเป็นลายหมีนะคะ ลายหมีเต็มผืนค่ะ AA 22ค่ะ ต่อมาเป็นลายกุหลาบนะคะ ลายกุหลาบข้ามน้ำหนึ่งนะคะ ข้ามน้ำหนึ่งค่ะ AA AA 24ค่ะ AA 24นะคะ AA 24ค่ะเป็นลายดอกกุหลาบค่ะ ราคา 1,800 บาทเหลือ 1,000 เดียวค่ะ เหลือ 1,000 ถ้วนค่ะเหลือ 1,000 ถ้วน AA 24ค่ะ AA 25นะคะที่ย้อมมาใหม่สวยงามมาก สเก็ตทำนะคะสเก็ตทำนะคะเต็มผืน สอดล้องด้วยตัวเอสนะคะสเก็ตทำเต็มผืน AA 25ค่ะ จากราคา 1,800 บาทโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ AA 26ค่ะ AA 26นะคะลายมงกุฎเพชรใหญ่ค่ะ นิ่มมากค่ะ AA 26จากราคา 1,800 นะคะเหลืออยู่1,000 เดียว เหลืออยู่1,000 เดียวนะคะเหลืออยู่1,000 เดียว ผืนนี้ไม่ได้ติดรหัสนะคะของเพิ่งมา ของเพิ่งมาค่ะสวยมากค่ะไม่ได้ติดรหัสเลยเป็นผ้าดอนกลอยนะคะ 1,800 บาทเหลือ1,000 เดียวสวยมากค่ะ สวยมากทอแน่นมากนะคะท่านเอฟไปไม่ผิดหวังเลยค่ะ สวยมากนิ่มมากนะคะสวยมากนิ่มมาก ตัวนี้ลายเชิงเทียนค่ะมีผืนเดียวเป็นผ้าดอนกลอยนะคะที่คุณแม่กำลังยกสวัสดีค่ะ เป็นผ้าดอนกลอยนะคะที่กำลังยกเนี่ย
สวัสดีพี่
ลายเชิงเทียนค่ะ
ที่แม่เพิ่นจะว่างในช่วงค่ำๆเนาะ
ที่กำลังยกเป็นผ้าดอนกลอย
อะไรนะครับ
แม่เพิ่นจะว่างช่วงค่ำๆเวลาแม่ว่างตอน
อะไรนะพี่
เวลาแม่ว่าง
อ๋อแม่จะว่างเร็วๆนี้ไหมหรือว่าจะอัดคลิปอีกเยอะอีกนานอยู่
ก็นี่แหละกำลังลงละ
ครับโอเค
ไม่ผมยังไม่ได้เอามาผมจะเอาผ้ามาพรุ่งนี้มันว่างอยู่แล้ว
กำลังลง พรุ่งนี้ว่างไหมแม่
ลงแล้วนี่ลงแล้วมีอะไร
ไม่เพื่อนจะเอาผ้ามาพรุ่งนี้เพื่อนมาถามว่าพรุ่งนี้ว่างไหม
อ๋อได้
ได้
ได้พี่
เดี๋ยวโทรหา
ครับ
ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ลายนี้มีสองผืนค่ะ ลายหมี่โบราณ ลายนี้มีสองผืนค่ะ ลายหมี่โบราณค่ะ ลายหมี่โบราณนะคะ มีลายดอกเกตมณีนะคะ มีสองผืนนะคะ ลายนี้สวยมาก มีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะ ไม่ตัดออกจากกันนะคะสองผืน2,000เลยนะคะ ปกติสองผืนนี่3,600ค่ะ ชอบลายไหนผืนไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย 0813804338 แม่สวยสกลนครนะคะ สวัสดีค่ะ